หนูอยากรู้ พี่จัดให้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันที่ณหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์วัยวัฒน์เขามีงานใหญ่ใจต้องนิ่ง
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะวันนี้
พี่ๆน่ารักแล้วก็แนะนำดีมากเลยค่ะ
คนเยอะมากๆเลยค่ะ
ยังเลยแต่ว่าเมื่อกี้ได้กินอาหารหมา
ต้องอร่อย
ขนมที่น้องกินไปเมื่อกี้ก็เป็นของคนกินจริงๆอะเป็นของที่คนกินได้อะค่ะ แต่ว่าคือเราเอามาทำแค่เป็นแบบเหมือนให้เห็นเป็นตัวอย่างแบบว่าเห็นภาพมากขึ้น
มีประโยชน์รีบมาเลย
วันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ได้ไปดูบูธทันตแพทย์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะมาก ๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างสนุกมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ งานยังมีบูธจัดเต็มพี่ๆรออยู่นะ
บูธมีตั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เจอผมพี่เบิร์ดครับ
ผมพี่การนะครับ
พวกเราขายนี่นะครับ ยี่สิบบาท
หุ่นยนต์เหรอ
น้ำพริก
แอร์เย็น
เวอร์
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยังมี
ได้ความรู้มาก
งานดีมาก เซลล์สุดๆเห็นไหมคะว่างานของเราเนี่ยเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่มากค่ะ บูธอีกหลายบูธนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บูธค่ะ เพื่อมอบความรู้นะคะ ให้แก่น้องๆค่ะ ค่ะพรุ่งนี้ก็ยังมีจัดอยู่นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆมานะคะ
ต้องมาแล้วไหมคะท่านผู้ชม